มา สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บผมแม่พี่น้องสุขูสุคนโนะแมะแซมไซคุณนะคุณใดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำราญดิงจา
เย้ ได้แมงกะชอนมาสดๆเลย
มาพี่น้อง
จากไหนจากไหน
สดสด
สุรินทร์
เออหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ร้อยเอ็ด
เอออันนี้ได้มาจากร้อยเอ็ดพี่น้องเอ้ยพอดี โอกาสดีได้ไปเที่ยวบ้านน้องไอ้แม่โบ
ใช่ใช่
อันผู้เฒ่าคนก็เลยดักดักมาให้
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนิดนึง
อู้
การ
เหรอ
ต้อง
ชัยนาทเคยทำแบบนี้เหรอ
ใช่ ใช้ไฟล่อแล้วเปิดเสียงสุรินทร์
ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อนู่นนู่น
เหรอ
ที่ชัยนาทไม่มี
ไม่แต่ที่บ้านผมไม่ได้ทำแบบนี้ไงที่สุพรรณอะ
อันอันนี้เขานี่เขาจะ เปิดลำโพงบลูทูธแล้วก็เปิดเสียงล่อ
ถ้าไม่มีลำโพงบลูทูธอ่ะ
ไม่เฮ็ดแม่
หลายหลายอยู่วันนี้ก็เลยเอามาแบ่ง
มันหาง่ายนะตัวเนี้ย
เออ โอ้อันนี้หามันหายากเด้อเขาต้องใส่
ไม่ไม่ไม่เนี่ย
นะ
หมดเนี่ยขายมาร้อยกว่าบาทเอง
อ๋อ
เดี๋ยวมึงไปหามาจากร้อยเอ็ดหมดนี่ขายมาแล้ว
มันหามันหาง่าย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลืมลืมลืม
โอ้
ให้เขาขายอยู่ในเน็ตร้อยกว่าบาท
นี่เนาะ เออขั้นเขาขายนี่นะเออเนี่ย
ใช่ไหม
มันก็มาหาหายากอยู่เพราะว่ามันต้องไอ้ลำโพงบลูทูธไปเปิดเสียงห้องล่อล่อมันออกมา
เออเออ ใช่ใช่ แต่ที่เปิดอันเนี้ย
มันจังสิออกมา
เนี่ยเขาแบ่งเรามานะ
แมน
ที่ได้มาทั้งคืนอ่ะเขาแบ่งเรามา
แบงเออ แมน
อืม ก็วันนี้เรามามาทำเมนูอะไร
ไอ้ไอ้ก้อยก้อย ก้อยแมงจีซ้อนใส่บักม่วงพี่น้องใส่บักม่วงสม
ก้อย แต่ผมเห็นหน้าตามาแล้วแมงจีซอนอ่ะ
อืม
ไม่ถูกชะตาเลยอ่ะหน้าตามันแบบ
นี่นี่
เนี่ยเนี่ยพี่ลองคิดดู มันน่ากลัว แล้วเขาบอกว่าถ้ามันไปข้างหน้ามันจะไม่ไปข้างหลังด้วยใช่ไหม
แม่มันมันเนี่ยมันจะเอานี่จะเอาหนาซุกซุกซุกไปเลยนี่
อืม
ตอนเฮ้ากำอะกำมันเนี่ยมันก็สิออกออกตามเล็ดนี่เนี่ยตามเล็ดนี่ตามหู้หู้
อืม
แมงจีชอนเอาหน้าชอบเอาหน้าซุกๆไว้
นิ้วเขาเนี่ย อืม ว้าย
ทำอะไรเนี่ย
พรางตัว
คุยไม่เห็น
โอ้ลงทุนสิบบาทเองเหรอคิวเนี่ย
สี่สิบเก้า
อ๋อสี่สิบเก้าเลยอ่ะ
โอ้โหเอ้ยลงทุนเยอะซะด้วย
อืม
อืม กินไหม
ได้มาเยอะนะเนี่ย
เยอะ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 
ได้มาเยอะมาก มันหาง่ายไอ้พวกเนี้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวทำดูก้อยแมงกะซอน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาให้หน่อยนะ
ไม่ใช่ที่เขาทำหาง่ายที่ดูเขาแต่เราทำเองไม่เป็นหรอก
อ๋อเออ
ไปจับไปจับแมงดาไหม
ใช่ใช่
แมงดาเหรออยู่ไหน
ที่ไหนอะ
ที่ราชบุรี
อาลีเหรอเยอะเปล่า
เยอะเยอะเยอะ
ตัวเป้งๆเลยป่ะ
ใช่ใช่
ที่ซ่องเหรอ
โอ้จับแมงดาดิ
ฮะ
ฮะ
จับแมงดา เอาเนี่ยจบ
ง่ายดีเนาะ
อ่ะเริ่มต้นเลยคั่วก่อนไหม
มาพี่น้องเดี๋ยวเอากระทะเดี๋ยวจะเอากระทะมาขัวกัน ใส่มะม่วงจากหน่วยนึงก็พอ
มะม่วงคือดิบหรืออะไร
ดิบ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 
แม่ดิ
ดิบไปไป
ไปสอยมะม่วงใช่ไหม
เอาต้นไหน
ไป นี่เด้อตัวอยู่ทั้งหัวเนี่ยต้องมีสอยให้เพิ่ม
ต่ำๆก็มีเจ้าสูงจัง
อ๋อ ผมขอเอง ผมไม่เคยสอย
เอา
อยากลอง
เอา เอาเอาหน่วย หน่วยหน่อยๆตำตำตำ
ตัวไหนอ่ะตัวนี้อ่ะ
นั่นแหละเออนั่นแหละ เขาบ้าทุกไก่ซอยเนี่ย
ไม่รู้นึกว่าสอยอย่างงี้
เห็นกูด้วยเหรอ
อันนี้เขาอะไรวะ
อะไรวะ
ดึงดึงแนวนี้แม่
อย่างนี้คือไม่ได้เหรอ
ได้
แต่มันตัวมันแตกใช่ไหม
เออ
โอเคโอเคแต่มึงนะไม่เคยสอย
โอ้
โว้ย ภาพมึงเอ้ย
โอ้ถ้ามะม่วงสุกก็เละหมดแล้วลูก
เออ
แต่วันนี้ไม่สุกนี่
ใช่แต่ว่าเวลาหนูสอยหนูก็ให้มันลงตะกร้อก่อนไงคะ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวทดสอบเป็นคนได้ผสมผสม
แล้วค่อยดึงมันมีมันมีมีดอยู่เห็นไหม
ไหน
นี่ไงนี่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 
อ๋อนี่เขาทำเองเหรอ
นี่ไงมันมีมีดอยู่ตรงนี้
โอ้ย ผู้บรรยายชาวบ้านเหรอ
อ่ะแล้วดึง
อ๋อเออ
เออ
เฮ้ยได้ด้วยว่ะ
ช่วงสิยากเนาะธรรมศาสตร์สวยม่วงๆนี่เนาะ
เฮีย ทำได้ด้วยว่ะ โอเค
เดี๋ยวลองที่มึงก่อนเนาะมันสุกป่ะ
ได้ละมะม่วงเฮ้ยแต่วันนั้นที่เราทำอ่ะ เราใส่มะม่วงเหรอเราเคยทำนี่ก้อยแมงจีซอนสมัยนั้นไม่ใส่นะ
ไม่เคยไม่เคยเราไม่เคยกินแมงกะชอนสักที
เคยกิน
กินหรอวะ
เคยกินทีนึง
ตำบ่เอา
อะไรสักอย่างอ่ะแล้วใส่แมงจีซอนอ่ะ
ตำปนบ่
ฮะ
ตำปนบ่ตอนนั้นนะเมีย
ไม่รู้ว่ะแต่เคยกินทีนึง
นี่ตำมันยังวะตอนนั้นวะ
จำได้เคยกินทีนึง
โอ้บ่เหลือ
ต้องชิมด้วยเหรอ ดูก็รู้แล้วมั้ง
อืม หวาน
ไม่เอาอ่ะไม่ชอบกินม่วงเปรี้ยว
หวาน อืมหวาน
อ่ะตัวลองชิมดู
หวาน
เนี่ยทำหน้าอยู่หลอกกูอ่ะ
อิ่ม หวาน นะหวานนะ นะ
เปรี้ยวดิ มันจะหลอกกันได้ไงอ่ะ
ขัวขัวขัวเป็นซอสขัว
ลงเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวล้างก่อน
เดี๋ยวล้างทีนึงเพราะว่า อันนี้สั่งมานานแล้วเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
บอกเอามาจากร้อยเอ็ด
อันนี้ เอามาจากร้อยเอ็ดมานานแล้วหลายอาทิตย์แล้ว
นั่นแหละซื้อแต่ของกินไปนั่นแหละสูนะ เออ
ใครจะเชื่อ อันนี้จะบอกตามตรงเลยนะ เรามีซื้อมาเก็บไว้แล้วจำนวนหนึ่ง แต่เราก็ไปหามาเองด้วยเรามีฟุตยืนยันที่เราไปหาร้อยเอ็ดแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย ลืมละลายน้ำแข็ง
อืม
เราก็เลยใช้ของอันนี้แทนแต่เหมือนกันนะ เป็นแมงจีโซนจากบ้านหนองตู่เหมือนกัน
เดี๋ยวแม่อะไรนะ
แมงจีโซน
หนองตุ่มเหรอ
บ้านหนองตู่ไงบ้านพี่บัว
เธอบอกว่าหนองตุ่ม
หนองตุ่มเหรอ
อืม
นี่จะเปลี่ยน
นั่นแหละ
ซื้อหมู่บ้านให้เขาเอาลงเอาลงไปกันเอาลงไปกัน
ถ้าดูดีๆอ่ะ ถ้าดูดีๆอ่ะ มันจะมาจากบ้านหนองตู่เหมือนกันมันจะมีตาประทับอยู่
หน้ามันจะเหมือนกัน
หน้ามันจะเหมือนกันมันจะมาจากมันจะจำได้กันอะว่าที่เดียวกัน
แล้วถ้ามาจากบ้านหมู่บ้านอื่นจะเป็นไง
ถ้ามาจากบ้านพี่ร้านมันจะพูดสวย
อ๋อโอเคเพราะว่าอันนั้นมาจากสุรินทร์
ว่าน่ะมันจากสุรินทร์
<laughs> ใช่ใช่
เนี่ยถ้าลงปุ๊บก็จะนอแมะแซมไซแล้ว
ทำไมทำทราย เฮ้ยแมงจีซอนมีอารมณ์ขัน แต่ตัวนี้พวกนี้มันใหญ่มากเลยนะ เป็นแหล่งของโปรตีนชั้นดีเลยนะ
ท่านมีโปรตีนชั้นสิบแปด
อะไรวะ
ชั้นสูงอะ
แล้วพวกนี้ถูกด้วย แต่ว่าถ้าถ้าพวกคนกลัวแมลงอ่ะหน้าตานี้ก็อาจจะ ดูกินยากหน่อยนะ หน้าตาไม่น่ารัก
โอ้ขั้นขั้นขั้นโตเป็นเป็นให้โอจับนี่โอสิกาจับมันบ่
วันนั้นผมจับอยู่พี่บอยผมจับอยู่
เอาบ่
แม่งชอนชัยแต่มันแต่มันไม่ดิ้นเท่าไหร่นะ
อืม
เออแต่มันก็แค่ชอนชัยเฉย เรียบร้อยคั่วจนสุกแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมาปรุงกันในนี้เลย จนมีกลิ่นกลิ่นหอม
กุลา
ลองชิมดิบๆไหมตัวลองดู
เออเฮีย
เฮ้ยหอมดีว่ะ
เอาพี่มาลอง แม่งแต่ขาแม่งเป็นไอโอ้โหเฮียขาเหมือนแมงสาบเลย
หนูไม่หนูไม่ชอบขาหนูก็ดึงออกก็ได้
ครั้งแรก ไม่เป็นไรลองลองไปครั้งแรก อืม มันอยู่นะ
มัน จะเอาแห้งกว่านี้ไหม
ได้เหรอ
หรือเอาเนี้ยทำได้อีก
พอแล้ว
โอเคได้
อืม
มันจะปรุงเลยดิ
อ่ะ มันอยู่ คล้ายๆเหมือนรสชาติเหมือนแมลง ทอดเก่าๆในในรถเข็นอะ
อืม
แม่งอมๆน้ำมันหน่อย แต่เราไม่ได้ทอดเลยนะมันอมน้ำมันวะ อ่ารสจัดๆเลย อืมรสจัด
เอาไหมเผ็ดพอ
ๆน่าจะพอนะ
เผ็ดเลยเด้อ
น่าจะเผ็ด
อืมเผ็ดเลยเด้อ
เป็นไงไปร้อยเอ็ดมาสนุกไหมตัว
<laughs>
<laughs> วันแรกวันแรกยังปรับตัวไม่ได้ไม่รู้จะทำเหี้ยอะไรเลย ทำเท่าไหร่เวลาก็ไม่เดินสักทีเดี๋ยวไปตามดูในช่องคลิปออนแล้วกัน
เดินเดินเดินซ่า
วันแรกแม่งช้ามากเลยทำนู่นทำนี่ก็แล้วไม่หมดวันสักทีอ่ะทำแม่งเป็นสิบกว่าอย่างอ่ะ
เวลาเดิน เวลาเดินซ่า
แต่วันสองเริ่มปรับตัวได้แล้ววันสองก็เออปกติ แต่ถามว่าถ้าคนชอบชีวิตลูกทุ่งแบบชนบทอะนะสนุกแน่นอนกิจกรรมทำเยอะมากคนชอบ จับแมงตกปลาดำน้ำดูปะการังไอ้เหี้ยอะไรไม่ใช่แล้วเนี่ย
คือ คือเฮาเฮาเฮา
คือกิจกรรมเยอะ
คือเฮาไปมือแรกแต่มันมันอันนี้มัน
อืม
มันไปปุ๊บคล้ายกับว่าเวลามันเดินซ่า
อ่า
คือมันก็บ่ฮอดจังไดก็ยังคือเก่าคือเก่าอยู่
คือทุกอย่างในหมู่บ้านอะสามารถหากินเองได้หมดทุกอย่างเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็น ผลไม้
อ่า
สัตว์
อ่า
คน
อืม
สิ่งของ
อืม
สามารถหากินได้หมดเลย
โอ้เดี๋ยวสู
<laughs>
เปิดปลาร้าเบิ่งนึงแม่
ทำไมอ่ะ
อุ้ยมาเต็มเลยแม่
โอ้ยแมง
เออ
คือหากินได้เลยอ่ะวิถีชีวิตชนบทลูกทุ่งอ่ะ
อืม
เหมือนเซียนหลังเลยอ่ะไม่ต้องซื้อไม่ต้องมีตังค์สักบาทอ่ะ
อืม เออ มีแน่ก็ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงอ่ะ ยังไงก็รอดผู้ยแมงมาจากไหนวะ
อืม
มึงตอมอะไรวะ มันตอมแมงอันนี้เราเหรอ
ตอมปลาร้า
ปลาร้าอะไร
ปลาร้าที่แกะองนึงนี่นี่เนี่ย
ปลาร้าไหมอะนะ
เออ
มันตอมได้ไงวะ
จักว่าแม่นแต่เพราะว่าตอนแรกมันบ่มีเด้
เออมาจากไหนวะ
บักม่วง
อืม
ปุ่มปุ่ม
อ่าเยอะๆเลยไม่ต้องห่วง
อ๋อ ม่วงหอมแดง
คล้ายๆยำมะม่วงใช่ไหม
ต้นหอมผักชี
คล้ายๆแบบยำมะม่วงแมงกีซอนใช่ไหมเงี้ย
อืมเอา คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เสิร์ฟ
ถ้าดูดูผ่านๆคล้ายๆปลากรอบเหมือนกัน
หอมอะ หอมอะ
แมงมันมาจากไหนวะ แมงมันจะมาแดกแมงด้วยกันอะ
เออ เอาแซ่บไป แอมไปหาซ่อนอยู่ใส่หาซ่อนก่อนพี่น้อง
มาเด้ออ้ายมาลองละมุนกันเด้อ มาเด้อน้อง มาฮักกันไว้ผูกพัน ไปฟังเปล่า
บ่
<laughs>
เอาเอ๊ะ
แม่น้ำมูลนี่จังหวัดอะไรวะ
น้ำมูล
อืมแถวแถวอีสานอ่ะ
น้ำมูลอะไร สุรินทร์
อ๋อเหรอ อุ้ยแมงเยอะ
โมเมนโมเมน
อะไร
โอ้ย
ร้อน
โมเมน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 
ลืมลืมโทษโทษลืมลืม ไม่ได้แกล้งอะลืม
โมเมนโมเมน
<laughs> เอามานุ้น
น้ำมูลอยู่มูลอยู่นู่นอยู่บน
ต้องฝั่งอีสานเหนือใช่ไหม
อยู่บน
มา
มาพี่น้องมา
พี่น้อง แมงกีซอนแล้วก็ยำมะม่วง ยำมะม่วงแมงกีซอนครับ
ก้อย
ก้อยเหรอ
เออ
มันก็คือยำมะม่วงว่ะ
เออคล้ายๆกันนะแต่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 ที่เอิ้นเอา
<laughs>
เอิ้นก้อยก็ได้เอิ้นลาบก็ได้เอิ้นย่ำก็ได้
ไอ้เหี้ยแมงหวี่มาจากไหนเยอะแยะวะมันมาจากคลองแน่เลย
จัก
มาจากคลองแน่เลย นี่ดูจากขนาดตัวมันเลยนะ มันก็จะใหญ่ๆอย่างนี้ทุกตัวแหละ
แมนส่วนมากมันจะเป็นไส้นี่ทั้งนั้นเลย
ถ้าคนกลัวก็จะกลัวนะ
แมน
ไป
อื้อหือมันจะมันๆนะ
อืม
ฉุนหน่อยๆเยี่ยวมันอะตัวฉุนเลย
เหรอ ไม่ใช่เด็กมัธยมบ้า
อ่าก็หมอยหน่อยๆ
<laughs>
ไอ้นี่มาทีไรมีแต่ไม่หมอยก็เส้นเงียน
คนเงี้ย
อืม
เฮ้ยใส่ยำมารสชาติดีเลย
เฮ้ย เออเขาทาดีฮะ เฮ้ยแปลกว่ะ
ดีกว่ากินเปล่าๆ
เออ
มะม่วงนี่ช่วยตัด ได้เยอะมะม่วงเป็นช่วยชูโรงได้เยอะ
อืม นัวเอ้ยนัวขึ้นมากระทันหันเลยว่ะ
อร่อยเพราะมะม่วง
แม่นบ่ฮึตัว
อืมใช่
คันว่าสิ เอ็มน้ำมะม่วงก็จะอยู่อยู่น้ำพันมะม่วงพร้อมเด้ป่ะนี่ มันบ่เอาอีหลีเด้
<laughs> มะม่วงอร่อย
อืมคันว่าบักม่วงที่ว่ามันมันมันไอ้เปรี้ยวโดดๆนะเปรี้ยวเปรี้ยวจัดเลยน่าสิออก
อืมอืมอืม ถือว่าตัดกันอร่อยเลยนะอร่อยนะหน้าตาไม่ดีแต่ว่าอร่อยไหนบอกวิธีดิที่วันนั้นเราไปเห็นมาแล้วเขาจับแมงกีซอน
นี่นะ
อืม
ไอ้ มันน่ะขุดหลุมบ่ครับ
เขาจะขุดบ่อไว้บ่อหนึ่งเนาะ
ขุดขุดบ่อ
มีน้ำ
ไม่นานแล้วเขา ที่เอา ผาแง่ง
ฮะ
ผาแง่งเขียวอ้อมไว้
อะไรนะ
เอาตะข่ายนะอ้อมไว้
อ๋อ ผ้าแยงตะข่ายเหรอให้มันหลุย
อืม ไว้มันออก
อืม
แล้วเขาสิเอา ลำโพงบลูทูธ
เออ
อันอันนั้นบ่แม่นลำโพงบลูทูธเขา
ลำโพงนี่แหละเขามาต่อที่ไร่นั่นแหละ
เออเขาเอ้ยเหมือนเขาเครื่องเสียงน้อยๆ
เออเครื่องเสียงเขาอะ home theater
เอออันนั้นเล็ก เออ โฮมเตอร์น้อยๆมาเปิด เป็นเสียงของ ของแมงจีซ้อน
เรียกมันมา
แม่นเอิญมาก แล้วมันก็จะบิน มันก็จะมุดมุดมาไอ้
มัน มันไม่บินว่ะมันเดิน
บิน
เหรอ
บินมันบิน
เหรอ
มันบิน แล้วก็ตอนแต่ก่อนเคยไปจับอยู่นี่กันอยู่บ้าน อยู่อยู่อยู่สุรินทร์อ่ะช่วงก่อนสงกรานต์นี่แหละเอ้ยช่วงช่วงสงกรานต์ไป โอ้เลยตอนที่แบบจับไม่ๆนะ
ทำไมอ่ะ
เป็นเป็นเนี่ยโอ้โหแบบสุดยอดกินอ่ะ
อร่อยเหรอ
บ่แมนเหม็น
อ๋อเหม็นเหรอ
เหม็นสาบมันเหม็น
พวกนี้เหม็นใช่ไหม
เหม็น มันเหม็นคล้ายๆขี้หัวขี้คุ้ยเพราะมันอยู่มันอยู่ใต้ใต้ดินใต้
อืม
อืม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 
โพง คันถ้าว่าเปิด
ถ้าปกติมันเดินข้างบนไม่ค่อยเห็นนะมันอยู่ใต้ดินใช่ไหมล่ะ
อืม
มันไม่ได้เดินบนพื้น
แมน
อืม
เพราะว่าแต่ก่อนที่ไปจับเนี่ยอู้เป็นคู่ถังเลยเด้อ
แล้วพอ มันขุดบ่อไว้ใช่ปะล่ะ
อ่า
เปิดเสียงแล้วมันก็มาตามเสียงเรียกแล้วมันก็มาลงบ่อเนี่ย
แมนแมน แมน
มันก็เล่นน้ำกัน
อ่า
อืมแล้ว
แต่เขาเปิดไฟด้วยไง
เปิดไฟด้วยมีไฟล่อไฟเขียวเหลืองแดงอะไรเงี้ยเหมือนผับอ่ะมันก็มาเข้ามาเมาเมา
เปิดไฟล่อ อ๋ออ๋อโอ้โห
ก็
อ๋อพอเปิดแล้ว
เฮ้ย pool party
อ๋อเฮ้ยเฮ้ย
อารมณ์มันก็เข้าไปในน้ำ
อ๋อไอ
pool party
แมกะแมกะแมกะซอนปาร์ตี้
จริงๆที่ไม่ใช่น้ำเปล่าคือเหล้าขาว ลงไปเมาเหล้าขาว pool party เจ๊
เราเออมัน
อืม
น้ำเปล่า
เสร็จแล้วพอได้ใช่ไหม
โอ้
พอได้พอได้เสร็จแล้วเขาก็เอาเสื่อปู
อืม
ไฮโลปูแล้วเขาก็เล่นกันในนั้น
อ่า โอเค
ในในป่ามีคนจับ
อืม สูงต่ำ
อะไรวะ
<laughs>
ถ้าไปได้บุ
นั่นแหละแต่แต่เขาไม่ได้ไปจับไกลมากนะในหมู่บ้านเขาแหละออกไปจากเดินออกไปประมาณร้อยเมตร
เออประมาณนั้นอ่ะ
อืม นั่นแหละ
เขาเปิดเพลงอะไร
เปิดเพลงตืดป่ะวันนั้นอะ
เขาเปิดเพลงตืดล่อแมงจีชอนเหรอ
โมเมนเสียงอันนี้
ใช่ป่าวะ อ๋อเปิดเสียงไอ้นี่แหละเออ
เสียงแมงจีซอนมันห้อง
เออเปิดเสียงร้องมาเงียดเงียด
ไปเปิด ไปเปิดเสียงตืดๆมันสิมันสิป้ามาถืออยู่บ่
<laughs> ไม่ใช่เหมือนเหมือนเรียกพวกใช่ป่ะล่ะเหมือนพอไม่ได้ยินเสียงอาจจะเป็นเสียงตัวเมีย
อืม
ล่อให้มันมาผสมพันธุ์ใช่ไหม
งาม งามมา
วันนั้นข้างบ้านเปิดเสียงตัวเมีย
อ่า
พี่มรันจะไปผสมพันธุ์
เอาเลย
<laughs> ง่ายขนาดนั้นเลยเราอะ
ได้ยินเสียงปืนกันนั่นแหละ หัวซุกหัวต่ำ
หัวตัวตาม
อืม
เสียงตัวเมียเป็นไงเสียงตัวเมีย
อืมอ๋อ
นิสัยซุกเหมือนแมงจีซอนเลย ชอบขุดไปข้างหน้าแหวกแหวก
อืม มันแหวกก็ต้องแหวกกันด้วย อืม
แต่แมงจีชอนแหวกดินนะที่สำราญแหวกอะไร
เออ อืมแนวแนวมักแนว
แต่ว่า เอาจริงนะ ถ้าไม่ได้มาเจอเยลไม่ได้มาเจอพี่อ่ะ
อืม
เกิดมาผมไม่เคยเห็น
อ๋อ
ยี่สิบห้าปี
เฮ้ยมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วนี่เลยเพื่อนมาแล้วเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อยพี่เพื่อนมาแล้ว
สี่โมงกว่า
เฮ้ยเยว
กี่โมงได้เวลาเขาพอดีใช่ไหม
น่าจะมันสามโมงกว่าเยวพี่น้อง เอฟ ซี เด็ดอ่ะ
อร่อยไหม
เออ
พอมะม่วง
บอเสือเดี๋ยวลงมาสิเอามามามาอีหลี
จะเรียกเรียกเพื่อนมาไหมเรียกเพื่อนไหม
อ๋อ เดี๋ยว
เขาเกลียดกัน
เดี๋ยวก่อนมึงจะว่า
<laughs> เราเล่นเราเล่น
เรียกไปตามเพื่อนมาก่อนไหม
เออเดี๋ยวไปจูงเพื่อนกัน
ลองเรียกมาดิ อืม
เพื่อน
เขาไม่ลงหรอกอีกนานกว่าเขาจะลงอ่ะชั่วโมงนึงอ่ะจริงๆพี่น้องอ่ะ ไม่รู้ทำเหี้ยในรถ
นอนก่อนแล้วไงเพื่อนชักแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนั่งก่อนก็ได้เดี๋ยวเขาออกมาเราก็เรียก
มันค่อยเอิญเอา
กินก่อนอืมเพราะมันนานจริงไม่รู้มันทำเหี้ยในรถ
ไม่พี่หน่องก็เป็น feel เหมือนดาราไงสมมตินัดสี่โมงครึ่งอย่างนี้ใช่ป่ะ
เออ เช็คเหรอ อ๋อค่อยลง
เดี๋ยวสี่โมงครึ่งปุ๊บค่อยลง
อ๋อเออเออเออใช่
ถ้าถ้าสี่โมงแบบยี่สิบห้ายังมันมันเปลืองคิว
เดี๋ยวมันเปลืองคิวเขา พอพอสี่โมงครึ่งปุ๊บสามสองหนึ่งเดือนปุ๊บเขาฉาก
ใช่
ได้เล่นได้เลย
ใช่แล้วคือ
สามสองหนึ่ง action เลยอะ
ถ้ามาแล้วไม่พร้อมเขาด่านะไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่
กองต้องพร้อม
ใช่
ดูข้อมูลด้วยดูรายกลุ่มด้วยเฮ้ยมันลงอะไรก่อนนั้นนี้หรือเปล่าวะต้องเอาข้อมูลก่อน
อ๋อเหรอ ว่าครูมาถูกวันหรือเปล่า
เออเฮ้ยตรงเวลาหรือเปล่าวะ
ตรงเวลาไม่ใช่อยู่แล้ว
มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวมากินเนี่ยเดี๋ยวมากินเนี่ยเดี๋ยวชอบแน่เลย
เฮ้ย
กินก่อน
เฮ้ยพี่น้องแอมมาอีหลี แอมเสยอ่ะ
เฮ้ย พี่แมงมันเยอะมาแล้วลงมาแล้ว
เพราะว่าปกติจะเคยกินเอาไปคั่วแล้วก็โรยโรยไอ้หยังรสดีหยัง พริกพริกไทยป่น เพี้ยนเพี้ยน ไม่ได้กันเพี้ยน
แมงจีซอน
แมงจีซอน อ้าวเฮียแล้ว
นั่งทำอะไรอยู่ในรถเมื่อกี้
นั่งเก็บข้าวเก็บของอยู่
อ๋อเคลียร์ก่อนเหรอ
ข่าววงในเขาว่าคุณเกาเหลากับคุณสำราญจริงหรือไม่คะ
จริงฮะ
จับเริ่ม
ผมเกาเหลากับพี่สำราญครับเรื่องเรื่องค่าตัวครับชนแบ่งไม่ลงตัวเราก็แยกย้ายกันไป
ธุรกิจเขาไม่ลงตัวเพราะว่าค่าตัวเขาแพง
ใช่
ใช่
ทีมร้านไม่ยอมจ่าย
ใช่แยกย้ายกันไป
ค่า ค่าตัวค่าตัว
ขอขึ้นจากสามสิบสามไปสามสิบห้าบาทเขาไม่ให้ก็แยกย้ายกันไป
ค่าแรงขั้นต่ำ
เนี่ย นิกกี้ผมว่าไปว่ามาเอฟซีเขาเอฟซีเขาเสื้อได้ไหมเนี่ย
ล้อเล่นมันเป็นการปรับเปลี่ยนเขาเรียกอะไรแผงรายการใหม่
อ่า
อืมอืมอืม
ต่างคนก็ต้องทำแบบรูปแบบใหม่ไม่ให้มันซ้ำกัน
ก็เปลี่ยนไปเรื่อย
แล้วถ้าให้พี่หน่องเขาไปลงโคลนลงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไง
เออ
พี่หน่องขาเป็นเกาอยู่กับอีกอย่างหนึ่งคือรูปแบบรายการอาหารอะไรเงี้ยมันมีหลายอย่างอ่ะที่พี่หน่องกินไม่ได้อ่ะบางทีอ่ะ
รู้ ใช่
เพราะเพราะว่า
รู้ไหมว่ายาเกามันแพงแค่ไหน
ไอ้เหี้ย
สี่เม็ดเท่าไหร่นะ
กูก็กินไม่ได้บางอย่างอ่ะ แต่กูก็ต้องกิน
ไอสัตว์แต่มึงซื้อยาได้ไง แพงแพงยาเกาแม่งแพงมาก
นิกกี้นิกกี้บอกกูเข้าร้านไม่ถูก
แล้วมันก็เปลี่ยนเวลาด้วยใช่เวลาที่
อ่าเวลาไม่ตรง
อืม
ถ่ายอ่ะเออบางทีเพราะปกติพี่หน่องเขาจะเริ่มถ่ายงานตอนประมาณสี่โมงเย็น
เพราะเพราะพี่น้องจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เขาจะไปเวิร์กพอยต์
อืม ไปเวิร์กพอยต์อ๋อ
เออ
เขาจะอยู่
เออเออ
ไปทำอะไรอ่ะ
เวิร์กพอยต์
นะฮะ
ไอ้กวาดถนน
<laughs>
ใช่
ดีมาก
ไปเล่นดิ
เออ
เขาอยู่เวิร์กพอยต์นะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
กูอยู่เวิร์กพอยต์ตอนไหนในสัตว์
เขาอยู่เวิร์กพอยต์
นี่ถ้ากูอยู่เวิร์กพอยต์กูไม่มานั่งถ่ายกับบังคลิปร้อยห้าสิบหรอก
เสาร์อาทิตย์เขาจะอยู่ จี เอ็ม เอ็ม เปิดดูได้
โอ้อยู่เอ็มเกมมา
แกมี่
อ้าวเหรอโอ้
แกม่าไปทำเหี้ยอะไร
อยู่หลายที่จังวะ
แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวฝากช่องนิกกี้เดี๋ยวนี้ทำอะไรนะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ผมผมนั่งเล่าเรื่องครับ
นั่งเล่าเรื่อง
จะเป็นเล่าเรื่องผีเล่าเรื่องลี้ลับ
ล่าสุดนี้อะไรออนไปล่าสุดอะไรนะ
อ๋อโรงงานโรงงานลูกตาไฟไหม้
อ่า โรงงานตุ๊กตาไฟไหม้
อ๋อไอ้สายซีอะนะ
อ่าอย่าไปเอ่ย
อืม
อ๋อ
ชื่อเขานะเขาฟ้องนะ
อย่าบอกชื่อเขา
เออ ก็สายสี
แต่ล่าสุดเขาลงคลิปไอ้นั่นไอ้ที่ร้อยเอ็ดวิวเขาดีนะ
ที่ร้อยเอ็ดด้วยก็
เออ
เออ
เออแต่ว่ามีมีคนบอกว่าทำไมไม่จับตัวเหยื่อมานั่งเล่าก็คือจับแหม่มแมรี่มานั่งเล่าคือเรื่องแหม่มแมรี่มันเยอะมากเว้ย
มีเจอผีด้วย เยอะเยอะ
มันเยอะมากเลยตั้งแต่มันเปิดโซนประสาทสัมผัสมาเนี่ย
และ detail มันยาวด้วย
อ๋อ
ใช่
ที่แมมบอกตอนนั้นได้ไหมตอนที่เราขึ้นรถกลับอ่ะ
เจอที่ร้อยเอ็ดที่ร้อยเอ็ดที่ร้อยเอ็ดอืม
ใช่ไหม เจอได้เจออยู่คนเดียว
ที่จริง
แล้วพอเยลเล่าให้ยิ้มฟังยิ้มบอกว่าอะไรวะ
เหลือเถอะ
เลอะเทอะมึงอะเพ้อเจ้อ
เออ เฮ้
<laughs>
ไม่ไม่ไม่หลัง
ย
คนไม่เจอก็ไม่เชื่อหรอก
หลังจากที่ทำ The Gay Radio กับไอ้บังมาเนี่ย
อืม
อ่า
ไอ้บังมันจะเป็นประเภทที่แบบว่า ไม่ได้ยิน
อืม
แล้วเธอไม่รู้
ไม่ไม่แต่ว่าเรื่องบางเรื่องอ่ะมันเป็นเหนือธรรมชาติมาก
อืม
มึงสังเกตดิไอ้บังทำไม่รู้ที่ไรเราเจอทุกทีเลย
อืม
ถ้าไม่เจอมันไม่เชื่อด้วยตัวเองไอ้ไม่เจอด้วยตัวเองมันจะไม่เชื่อหรอก
ใช่
ใช่ปะล่ะเอาบอกอยู่ดีบอกอ่ะมีเรื่องหนึ่งมันเห็นผีปีนมาเงี้ย
อ่า
ปีนมา
อ่า
อย่างเงี้ย
อ่ามาแลบลิ้นเนี่ย
ใครจะเชื่อไปบอกใครเขาจะเชื่อเขาก็บ้าใช่ไหมแต่มันคือแบบมันเห็นมาด้วยประสบการณ์
เออ ใช่เพราะมันไม่ไม่ อ่าอ่า
อันนี้พูดถึงผี
จริงๆ
อ่า
นะพูดถึง
อ่าอ่าอ่าใ
อ่า
แต่ด้วยประสบการณ์นะที่อินเดียกูพูดเลย
ช่ อืม
หลังจากวันนั้นน่ะ
อืม
จากห้าสิบห้าสิบกูอ่ะแม่งกลายเป็นเก้าสิบสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อ่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห
เกือบจะร้อยอ่ะ
โอ
โอ้โห้
เพราะกูหาเหตุผลไม่ได้จริงๆที่ที่ตู้มเปิดแรงขนาดนั้นน่ะ
อืม
อ่า
ใช่ใช่ใช่
มันเหมือนมีคนกระแทกมาบุ้งเลย
ไอโออ่ะขี้เล่นติดติดเล่นอ่ะติดไม่เชื่อไอโอเก็บของคนแรกอ่ะ
เออ
ไปดิอยู่ทำไมอ่ะ อยู่ให้เขาหลอกมึงเหรอ
มึงเชื่อไหม
ทีนี้ป๊อตเนี่ยทีนี้ทีนี้กูไม่อยู่แล้ว
ถ้าวันนั้นไม่ใช่เรา ถ้าวันนั้นไม่ใช่เราที่เจอแต่เหมือนกูไปเยี่ยวเลยเยี่ยวโถให้อยู่ต่อ
อืม
เออเยลอยู่นะวันนั้นเยลอยู่
จะอยู่เหรอคนนี้จะอยู่เหรอ
เยลอยู่ ล่าสุดไปญี่ปุ่นโอถามมึงเอาใครมาเนี่ยจะกลับบ้านตั้งแต่ประตูแล้วใช่ไหม
เออใช่ใช่ จะกลับบ้านจากประตูห้องแล้ว
เฮ้ยแต่แต่แต่ญี่ปุ่นอ่ะ
แหมผมก็ทำทำไปงั้นเลยผมก็ไม่กลับมาดูกลับทำไมอ่ะมา
นี่นี่ นี่
แต่ญี่ปุ่นอ่ะฝั่งห้องพักเราน่ากลัวกว่านะ
มาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
กลางคืนอ่ะที่ตื่นมาตอนตีสองอ่ะ มันจะมีห้องน้ำตรงกลางห้องห้องโถงใช่ไหม
อืมอืม
อ่า
ประตูแม่งสั่นเว้ย
อ่า
แม่งแบบกึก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 เหมือนมีลมตีอ่ะ
ไม่ให้
อืม บังคอเสียโคน
ไม่ เราก็พยายามคิดว่ามีลมตีไงแต่
อ๋อ
อืม
มันไม่มีใครเปิดประตูไง
อืมอืม
ก็หาเหตุผลไม่ได้เหมือนกัน
ไม่แต่จริงๆผีมันมีทุกที่แหละอยู่ที่ว่าใครจะเห็นหรือเปล่าแต่ว่าคนไม่เคยเห็นเขาก็ไม่เชื่อไงแต่ถ้าคนคนเคยเจอก็จะเฉยๆไง
อืม ใช่ใช่มันเขาเรียกว่าจูนกันไม่ได้ เหมือนลำโพงบลูทูธอ่ะ
อ่า
โทรศัพท์บางเครื่องยังจูนเข้าลำโพงบลูทูธไม่ได้ใช่เห็นไหมล่ะ
อืม
ว่าไงผู้จัดการ
บางเครื่องจูนได้
อ่า
อืม
อ๋อโอเคผู้จัดการตามตัวแล้วมาแล้วครับ
อืม
บางยิ้มเรียกอะไป
เนี่ยพี่น้อง เอฟ ซี ก็ฝากช่องนิงกี้ให้ตายด้วยไอ้
ไม่ใช่เขาชื่อช่องหนองพามั่วแล้ว
น้องพามน้องพามมั่ว
อืม อืมแต่ว่าอันนี้อร่อยนะแต่ว่า
เฮ้ยเออ
ไม่อยากกินเยอะเพราะกลัวไม่รู้แพ้อะไรหรือเปล่า
อืม
กินพอจำที่พออร่อยจะอร่อยจริงรสชาติดีมากเลย
อันนี้เดี๋ยวนะผมนึกออกแล้ว มันคล้ายๆอันนี้ คล้ายๆคล้ายๆย่ำปลากระป๋อง
อะไร
เพื่ออย่างนี้
ให้ดูเห็นบิดบิด
ก็มึงบิดกูก็ต้องบิดไปตามมึงนะเอา
ยำมะกระป๋อง
เออ
ไปขายได้ไงวะ
ผมว่าอร่อยอ่ะแซ่บ
เหมือนยำมะม่วง
แอมว่ะ
<laughs>
เฮ้ยอีหลีเด้อ
เหมือนยำมะม่วงปลากรอบ
อืม
ถ้าตามคนทั่วไปจะรู้จักอยู่แล้วยำมะม่วงปลากรอบ
อืม
รู้จักไหมขายตามตลาดนัด
เออยัง
ใส่ปลากรอบนี่ตัวเท่านี้เขาคล้ายกันกรอบๆเหมือนกันคลุกๆเนี่ยเนี่ยยำมะม่วงปลากรอบ
อืม อ่า อืม แล้วอันนั้นมันจะออกสมหน่อยนึง
ชัด อ่าแต่เดี๋ยวนี้เก็บไว้กินได้อร่อยมากเก็บไว้คนอื่นกินด้วย
อืม อร่อย
อืม
เนี่ยพี่น้อง เอฟ ซี ไผบ่เคยกิน คิดเมนูนี่ ลอง
<laughs> ได้ยินเสียง
ไปสรรหา
ดาราเวิร์กพอยต์กูตกใจ
หาของมามาทำเลยพี่น้องเลยผมมันผมอย่างบักม่วงนี่หน่วยนึง
มะม่วงมีอยู่แล้ว
แมงจีซ้อนเนี่ยจะกำหนึ่งก็พอเลย
ก็ search ไปเครื่องเหมือนยำมะม่วงทุกอย่างแต่ใส่แมงจีซอน
กินสองคน อ่า ถูกต้อง
อืม
วันนี้ปรุงรสกับ แล้วแต่พี่น้องเลย มักเผ็ด มักส้ม
แค่ไหนปรุงเอา
ตามตามตามแต่เลย
รสชาติเหมือนยำ
แมนเฮ้ยโอเคพี่น้องเมนูนี่
อร่อยมาก
แต่ว่าแมงกะชอนมันไม่ได้หาซื้อตามตลาดทั่วไปได้
ผ่านผ่าน
ซื้อในเพจ
ตลาดนัดอะไรเงี้ยซื้อในเน็ตเอาก็ได้
อืม
มีขาย
ซื้อในเพจสำราญดิงจาครับ
เออ เออเออยูทูบยูทูบ
<laughs> อยู่ด้วยอ่ะอยู่ด้วยอ่ะ
ยูทูบ เดี๋ยวลงให้ยูทูบ
<laughs> ไม่มีขายหรอก Shopee อ่ะ
เอาเลย
โอเค
ไปพี่น้อง มาคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หลายเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจากกันก็ว่ามีอย่างไรฝากไว้คือเก่า มักสำราญน้อยๆแต่ให้มักดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมือนี้ อี พี นี้เขากล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับโอดมักเย้
เย้